ครับวันนี้เราจะมา unbox กล่องสุ่มคาปิบาร่ากัน และนี่คือตัวที่ผมอยากได้ก็มีจะมี secret กับถือไอติมแล้วก็ ไอ้นี่นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ เราแกะกันเลย อุ้ยค่ะ
ดีใจไหม
ค่ะ
มาไหน มาที่ไหนวันเนี้ย ของสุ่มซื้อที่ไหน
ตลาด
ตลาดอะไร
ตลาดน้ำวัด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 จำไม่ได้
วัด วัดตะ วัดตะ
วัดวัดตะวัดตะเคียนเหรอ
อืม
อุ้ยมีตรงนี้อย่างนี้ด้วย
ลงไปแล้ว
นะ
นู่นตรงนู้น
เก็บการ์ดไป
โอ้ต้องหลับตาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนทุกคนดูนี่ดูนี่ เหมือนกันนะมาดูดิมาเทียบกับการ์ดดิ
เบอร์
เทียบกับการ์ดเหมือนกัน
ไม่ได้ secret
อะไรดูเอามาดู
กับตัวที่อยากได้
เอาโชว์ก่อน วางลง เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะเปิด อ่ะพูดต่อสิ
ฮะ
พูดต่อสิ
แล้วสรุปว่าได้อะไร
โอ้ยน่ารักมาก
สรุปได้ สรุปอะไร
สรุปไม่ได้ secret กับตัวที่คาดไว้
เออแต่ตัวนี้น่ารักไหมก็น่ารัก
แต่ แต่ตัวนี้ก็น่ารักนะ
ไอ้ อ่ะ อ่ะพอยัง จบคลิปยัง
บ๊ายบาย
ปิดคลิปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ๊ายบายนะ